ค่ะกวิ้นจากคาลิมบาค่ะค่ะวันนี้จะมาพิสูจน์นะคะว่าคาลิมบาเนี่ยเล่นยากจริงไหม ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจากคาลิมบาครับค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีกลุ่ม Facebook สำหรับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคาลิมบาถ้าพวกคนไหนอยากพูดคุยกับเราก็สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะกวิ้นก็จะมาทำคลิปพิสูจน์นะคะว่าคาลิมบาเนี่ยเล่นยากจริงไหมคะ โดยนะคะเราจะมีแขกรับเชิญมานะคะสองท่านนะคะ โดยแขกรับเชิญของเรานะคะ ไม่เคยเล่นคาลิมบามาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะให้เขาลองเล่นคาลิมบาดูนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเล่นคาลิมบาได้ไหม โดยเพลงที่กวิ้นจะให้เขาเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือเพลง Happy Birthday เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะทำนองเนี่ยคุ้นหูคุ้นชินกันมากเลย ก็เลยเลือกเพลงนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเขาจะเล่นได้ไหมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมายอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
มดนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศเช่นกันค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นแอดมินอยู่ค่ะ
เล่นยากค่ะ
ว่าคาลิมบ้าอาจจะเล่นไม่ยากนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยลองเล่นค่ะ
รู้สึกว่าคาลิมบาเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ รู้สึกสนุกสนานค่ะ ได้ฝึกสมาธิไปด้วยค่ะ
ส่วนตัวมดนะคะ คิดว่าคาลิมบ้าอาจจะเล่นยากแต่ลองเล่นดูแล้วเล่นง่ายค่ะ มดชอบและก็มดคิดว่ามดจะกลับมาเล่นคาลิมบ้าอีกค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ชอบคลิปนี้ไหมถ้าชอบคลิปนี้นะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กวิ้นหน่อยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาตอบคำถามทุกคนได้แล้วว่าคาลิมบ้าเนี่ยเล่นยากไหมคาลิมบ้าเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนเนื่องด้วยนะคะ เขาเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มีความซับซ้อนในด้านการเรียงเสียงตัวโน้ตนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่เห็นลายตัวโน้ตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีที่พกพาได้สะดวกมากๆเลย แถมเจ้าเครื่องดนตรีนี้นะคะ ยังช่วยฝึกความจำฝึกสมาธิให้กับผู้เล่นด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางด้านดนตรีมาก่อนเลยนะคะ เพียงแค่มีใจพร้อมนะคะ ที่อยากจะลองเล่นนะคะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปเลยนะคะ เล่นได้ทุกวัยเลยนะคะ และอย่างนะคะเขาก็เป็นเครื่องดนตรีนะคะที่สามารถฝึกสมาธิให้กับเด็กๆได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าคาลิมบานะคะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียด อยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook และ ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับสัปดาห์หน้านะคะกวินจะมีเคล็ดลับเทคนิคหรือเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับคาลิมบามาพูดและเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดว่ากวินนำเรื่องราวอะไรดีๆมาให้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย